สวัสดีครับ Elevate Hub Podcast ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดจากหนังสือเล่มหนึ่งครับ ผมว่าน่าสนใจมาก แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมพอสมควรเลย กับวิธีคิดเรื่องงาน เรื่องชีวิตของหลาย ๆ คน เล่มนั้นคือ The 4 Hour Workweek ทำน้อยแต่รวยมากของ Timothy Ferriss ครับ
อืม เล่มนี้ดังมากเลยนะคะ
ใช่ครับ คือเราไม่ได้จะมารีวิวแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่จะลองมาคุยแคะแก่นไอเดียหลักๆ กันเลย ที่เฟริสเสนอไว้ในเล่มนี้ว่า เอ๊ะ มันมีอะไรที่แบบท้าทายความคิดเดิมๆของเราบ้าง
ค่ะ
หรือมีมุมไหนที่น่าหยิบไปคิดต่อ โดยเฉพาะไอเดียที่ว่า เราต้องทำงานหนักไปหลายสิบปีเหรอ เพื่อรอใช้ชีวิตตอนเกษียณ มันมีทางอื่นไหม
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของเล่มนี้คือ Ferriss ไม่ได้แค่วิพากษ์วิจารณ์ระบบงานเดิม ๆ นะคะ แต่เขาให้เหมือนเป็นกรอบความคิดกับเครื่องมือที่ค่อนข้างจับต้องได้เลยสำหรับการออกแบบไลฟ์สไตล์หรือ lifestyle design ที่เขาเรียกนะคะ หัวใจหลัก ๆ เลยคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการทำงานหนัก ๆ เพื่ออนาคตอย่างเดียว มาเป็นการสร้างชีวิตที่เราต้องการตอนนี้เลยค่ะ โดยใช้เรื่องของประสิทธิภาพการจัดการเข้ามาช่วย
โอ้โห ฟังดูดีเลยครับ งั้นเราลองมาดูที่ประเด็นแรกที่หนังสือเขาพูดถึงเลย คือการท้าทายวิธีทำงานแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกัน อย่างการทำงาน9โมงเช้าเลิก5โมงเย็น
ค่ะ แบบตอกบัตร
ใช่ครับ หรือความคิดที่ว่ายิ่งทำเยอะ ชั่วโมงเยอะยิ่งดี ยิ่งขยัน เฟริสนี่เสนอตรงข้ามเลย คือให้ไปโฟกัสที่การเพิ่มรายได้ต่อชั่วโมง
อืม
ไม่ใช่จำนวนชั่วโมงรวม แล้วก็ต้องกล้ากำจัดงานที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ทิ้งไป
ตรงนี้มันเหมือนกระตุกให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเลยนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความสำเร็จหรือความร่ำรวยที่เราอยากได้หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเลขเยอะๆในบัญชีธนาคารก็ได้
อืม ใช่ใช่
แต่อาจจะเป็นอิสรภาพที่จะเลือกใช้เวลาของเราเอง หรือว่าประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่เราอยากจะมีหรือเปล่า เหมือนเป็นการเปลี่ยนนิยามตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วเครื่องมือหลักๆ ที่ Ferriss ให้มาเพื่อช่วยออกแบบไลฟ์สไตล์ใหม่เนี่ย เขาใช้ตัวย่อว่า DEAL ซึ่งมันไม่ใช่แค่ขั้นตอนธรรมดานะครับ เหมือนมันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเลย เริ่มที่ตัวแรก D definition หรือการนิยามครับ
ค่ะ ตัว D definition นี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ มันเหมือนบังคับให้เราต้องตอบคำถามที่อาจจะยากนิดนึงกับตัวเอง ว่าชีวิตในอุดมคติของเราเนี่ยหน้าตาจริง ๆ มันเป็นยังไง
ไม่ใช่แค่บอกว่าอยากรวย กว้างๆ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้น แต่ต้องระบุให้ชัดเลยว่าต้องการรายได้เท่าไหร่ เพื่ออะไรกันแน่ ต้องการเวลาว่างไปทำกิจกรรมอะไร ต้องการอิสระแบบไหนจากอะไร คือถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน มันก็เหมือนเราไม่มีปลายทางบนแผนที่ใช่ไหมคะ
ครับก็หลงทาง
ค่ะ เราก็จะออกแบบเส้นทางไปไม่ถูก การตั้งเป้าที่มันวัดผลได้ แล้วก็เจาะจงมากๆ เนี่ยแหละ คือจุดสตาร์ทเลย
โอเค พอเรามีภาพชัดแล้วว่าจะไปไหน เป้าหมายคืออะไร ตัวต่อไปคือ elimination การตัดทิ้ง อันนี้น่าสนใจมาก Ferriss เขาดึงหลัก 80-20 มาใช้ด้วย
ใช่ค่ะ กฎพาเรโต
ครับ ซึ่งฟังดูเหมือนจะดีนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ย การจะรู้ว่าไอ้ 20%ไหนคือของจริงที่สร้างผลลัพธ์ 80%แล้วกล้าตัดอีก 80%ที่เหลือ ทิ้งไปเลยเนี่ย มันดูขัดขัดกับความรู้สึกเหมือนกันนะครับ แบบว่าเราถูกสอนมาว่าต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ท้าทายมาก ๆ เลย คือสิ่งที่ Ferriss เน้นในหนังสือเนี่ย ไม่ใช่แค่การหา 80-20 นะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองไปเลย ว่างานส่วนใหญ่ที่เราทำกันอยู่ ไอ้ 80%นั่นแหละค่ะ มันอาจจะไม่ได้สำคัญอย่างที่เราคิดก็ได้
อืม
หรืออาจจะเป็นแค่งานยุ่งๆ busy work ที่ไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆ
เอาแค่ทำให้ดูยุ่ง
ประมาณนั้นค่ะ เขาถึงใช้คำว่ากำจัด eliminate แบบจริง ๆ เลย ไม่ใช่แค่ลด reduce มันคือการตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆ ที่ว่ายิ่งทำเยอะยิ่งดี หรือความกลัวที่จะปฏิเสธงานที่ไม่ใช่แก่นจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องเปลี่ยนความคิดก่อนเลย ว่างานเยอะไม่ได้แปลว่ามีประสิทธิภาพเสมอไป แล้วก็ต้องไปหาให้เจอว่าอะไรคือหัวใจจริง ๆ ของผลลัพธ์นั้นๆ
ใช่ค่ะ
แล้วที่เหลือก็ต้องกล้าที่จะไม่ทำหรือหาทางเอาออกไป โอเค ตัวที่ 3 ครับ A automation หรือการทำให้เป็นอัตโนมัติ อันนี้เหมือนการสร้างเครื่องจักรขึ้นมาทำงานแทนเราหรือยังไงครับ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ Automation คือการสร้างระบบที่ทำงานได้ด้วยตัวมันเอง หรือการใช้ประโยชน์จากคนอื่น อย่างการ outsource
อ๋อ จ้างคนอื่นทำ
ใช่ค่ะ หรือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการงานที่เราต้องทำซ้ำๆบ่อยๆ หรืองานที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวของเราทำเองก็ได้ เช่น การตอบอีเมลเบื้องต้น การจัดการเอกสารบางอย่าง หรือแม้แต่การบริหารจัดการธุรกิจบางส่วนผ่านผู้ช่วยเสมือน หรือ Virtual Assistant นะคะ
VA ที่เขาเรียกกัน
แนวคิดหลักคือการปลดปล่อยเวลาแล้วก็พลังสมองของเราจากงาน routine พวกนี้ เพื่อให้เราไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสร้างมูลค่าได้สูงกว่า
เช่น คิดกลยุทธ์ใหม่
ใช่ค่ะ การคิดกลยุทธ์ การสร้างสรรค์ หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ แต่หัวใจสำคัญมาก ๆ ของ automation นะคะ คือต้องสร้างระบบที่ดีรองรับด้วย
อืม ไม่ใช่แค่จ้างไปเรื่อย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่งั้นอาจจะวุ่นวายกว่าเดิมได้ ต้องมีระบบควบคุมคุณภาพ มีกระบวนการที่ชัดเจน
ฟังดูเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างฉลาดขึ้นเยอะเลยนะครับ ทั้งเวลา ทั้งคน ทั้งเทคโนโลยี แล้วตัวสุดท้าย L liberation การปลดปล่อย อันนี้คือเป้าหมายปลายทางของการทำ DEA ทั้งหมดที่ว่ามา
ถูกต้องเลยค่ะ Liberation คือผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องการ คือการมีอิสรภาพอย่างแท้จริง ที่จะทำงานจากที่ไหนก็ได้ในโลก หรือที่เรียกว่า mobility
ทำงานริมทะเลได้เลย
ประมาณนั้นค่ะ มีเวลาที่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้ชีวิตตามแบบที่เราได้นิยาม definition ไว้ตั้งแต่ข้อแรก โดยที่เราไม่ต้องผูกติดกับออฟฟิศหรือตารางเวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นอีกต่อไป มันคือการหลุดพ้นจากข้อจำกัดเดิมๆ ทั้งเรื่องสถานที่แล้วก็เวลา ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นผลมาจากการที่เรากำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็น elimination ออกไปได้ แล้วก็สร้างระบบอัตโนมัติ automation ขึ้นมาได้สำเร็จนั่นเองค่ะ
ครับ มีอีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก จากหนังสือเล่มนี้ คือการที่เขาตอกย้ำแนวคิดทำงานอย่างฉลาด ไม่ใช่ทำงานหนัก
Work smarter, not harder.
ใช่ครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับเรื่อง automation กับ elimination ที่เราคุยกันไปแบบเต็ม ๆ เลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนวิธีวัดผลเลย จากเดิมที่เราอาจจะวัดกันที่เวลาที่ใช้ไปหรือ input มาเป็นการวัดผลด้วยผลลัพธ์ที่ได้หรือ output แทน การใช้เทคโนโลยีหรือการ outsource เข้ามาช่วยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบายนะคะ แต่มันคือเครื่องมือสำคัญในการเพิ่ม productivity แบบก้าวกระโดดเลย
ทำให้เราใช้เวลาน้อยลง แต่ได้ผลเท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ เพื่อที่เราจะได้เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปสร้างคุณค่าด้านอื่น หรือไปใช้ชีวิตตามที่เราออกแบบไว้นั่นเองค่ะ
อืม ฟังดูทั้งหมดแล้วเนี่ย แนวคิดพวกนี้มันน่าจะโดนใจคนที่กำลังรู้สึกหมดไฟ burnout หรือคนที่เริ่มเบื่อหน่ายกับกรอบการทำงานแบบเดิมๆ มากเลยนะครับ
ค่ะ หรือคนรุ่นใหม่ๆ ที่มองหาความยืดหยุ่นในชีวิตมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
เป็นไปได้สูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ เป็นฟรีแลนซ์ หรือแม้แต่พนักงานประจำเองก็ตาม ที่อยากจะลองแฮกระบบการทำงานของตัวเอง ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรืออยากจัดการเวลาได้ดีขึ้น สร้างสมดุลชีวิตที่ดีขึ้น ก็น่าจะเจอแง่มุมที่น่าสนใจ หรือเครื่องมือบางอย่างจากแนวคิดของเฟริสที่พอจะหยิบไปปรับใช้ได้นะคะ
ไม่จำเป็นต้องทำตามทั้งหมดเป๊ะๆก็ได้
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำ100%แค่บางส่วนหรือปรับบางหลักการมาใช้ก็อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้แล้วค่ะ
ก็นับว่าเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างเขย่าวงการทำงานพอสมควรเลยนะครับสำหรับ The 4 Hour Work Week เนี่ยมันเหมือนเปิดประตูให้เห็นว่า เออ ชีวิตมันมีทางเลือกอื่นนะ นอกจากการทำงานในระบบไต่เต้าในองค์กรไปเรื่อยๆ จนรอเกษียณ
ค่ะ มันให้ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ
แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำตามได้เป๊ะๆ หรืออาจจะไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของทุกคน แต่ผมว่ามุมมองเรื่องการให้คุณค่ากับเวลา การใช้ระบบเข้ามาช่วย หรือการกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไปเนี่ยมันน่าสนใจมากจริง ๆ ครับ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีอะไรน่าคิดต่อ หรืออยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ ก็อยากแนะนำให้ลองไปหาหนังสือฉบับเต็มมาอ่านดูนะครับ อาจจะเจอไอเดียที่จุดประกายอะไรบางอย่างให้กับตัวเองก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฉบับภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
จากหลักการดีลที่เราคุยกัน ทั้งการกลับไปถามตัวเองจริง ๆ ว่าต้องการอะไร definition การกล้าตัดสิ่งที่ไม่สำคัญทิ้งไป elimination การสร้างระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วย automation หรือการมองหาอิสรภาพในรูปแบบของเราเอง liberation มีส่วนไหนหรือหลักการข้อไหนที่มันสะกิดใจเป็นพิเศษ หรือพอจะเห็นลู่ทางเอาไปลองปรับใช้กับชีวิตการทำงานหรือไลฟ์สไตล์ปัจจุบันของเราได้บ้างไหมคะ บางทีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ในชีวิตมันอาจจะเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ง่าย ๆ ที่เราเริ่มลงมือทำในวันนี้ก็ได้นะคะ
ครับผมก็หวังว่าการคุยกันวันนี้จะพอให้ไอเดียแล้วก็มุมมองใหม่ๆกับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Elevate Hub ครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ